ใครเอา บี ที สี่สองมาเหรอ
พี แอล บี ที สี่สอง
อ๋อ
อืม
นี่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 
นึกว่านึกว่าจะเจอคู่แฝดแล้วซะอีก
อ๋อคันนี้มา
เอสพี เจเอส พี เจ เอฟ เอ็ม สี่สามทับสี่สามสี่สี่
ชอบเล่น เอส Accident จริงๆเอาชนตึกอีกโอ้
วัดเกิดอะไรขึ้น
มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ใครยิงมา
ทำไมนักบินบ้าเลือดกันจัง ว้า
Holy shit bro
เครื่องบินเครื่องบินตัวเครื่องบินยิง โอเค เอ็ม สอง เจ็บเจ็บพอดีเอ็มสอง
หึ ยิงจากไหน
เรียบร้อย เอ็ม สอง ตาย
ที่ระวังนะระวังจากตรงป่านะเหมือนเห็นก็เห็นเห็นวิถีกระสุนผ่านมาแป๊บ
ได้ได้ เดี๋ยวให้ไอ้ทียี่สิบแปดจัดการ
เอ็ม สอง อีกหนึ่งคันเหรอเอาไป
ๆทีมแปดยิง
เอ็ม สอง เอาไป
โอ้
โอ้ชนเสาชนเสา
ย ทำไมไม่พังวะ
เออ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม เจ็ดห้า เหรอเรียบร้อยอีกหนึ่งคัน
อ๋อมันระเบิดไปแล้ว go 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 ยึดเลยยึดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็มสิบสาม
เอเออยู่ตรงนั้นเหรอ
เอ็ม สิบสาม ใช่เอ็มสิบสาม
ใช่เออยู่นะ
โอเค เข้า บี ได้เข้า บี ได้ ว่าไงครับพอบอริว
มีใครมีเอเอ
จะลุดขึ้นหน้าเลยไหม
โอ้เกือบคว่ำ
โอ้
เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
ระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้
ระเบิดครับระเบิด แรงระเบิดแรงมาก
เออเอาไปไป
ที่เรากูได้เครื่องบินก่อนนะ
มีฝรั่งเศสอยู่หน้าน้องคันหนึ่ง
ได้เลย
หน้าผมเหรอ
หน้าริวหน้าริว
มีหน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
อ๋อ
สองนี่สิบสองนาฬิการิว
ตรงนี้
โอเค ทางอ้อมมา
ข้างผมข้างผมข้างผมหน้าผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
การจัดโอเคจัดการให้เรือ
ระเบิดไปแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว ผมสบาย
อีกตาเลียงอ่ะอีกตาเลียงริวไม่ใช่ฝรั่งเศสอีกตาเลียงอ่ะ โอ้ย
โรเดอร์ตาย
ข้างก็มา อีกตาเลียงอีกตาเลียงอีกตาเลียง
มีอิตาเลียง
อ้าว
มี
อีกตาเลียงอ่ะ
โดนอิตาเลียงยิงอ่ะ
มันไปอีกตาเลียงอ่ะใช่ใช่
โดนพิซซ่า
ใช่มันไปอีกตาเลียงอ่ะ
โดนพิซซ่ายิงระเบิดอ่ะ โอ้ my ทะเลทรายนี่มันอะไรกัน
ทะเลทรายทะเลทรายที่ร้อนระอุ
ร้อนตูดไหม
ร้อนจริงๆ
เดี๋ยวไอ้พุ่มไอ้พุ่มหญ้านี่มันมีจริงด้วยเหรอวะ
ไหนเหรอ พุ่มหญ้าในทะเลทรายแบบนี้เหรอครับพี่
เออ อ๋อ
พอมีอยู่นะครับพอมี
เออมันมีจริง
โอ้ย
อยู่นะครับ
โดน
<laughs> นึกว่าไม่มีจริง
ล็อกเป้าหมาย
ไอ้ตรงนี้ยังมีเลยน้องเปล่าเนี่ย
โอ้ย
เหรอ
โอ้ย
ไอ้ตรงเนี้ย
สวยมีคนช่วยยิงขอบคุณ
เฮ้ ต้องยิงวาเลนไทน์ก่อน วาเลนไทน์น่าเกลียดจริงๆ
เอาหลังน้องเปามีอะ
เอาดิเอลิทารีลงเลยอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยวาเลนไทน์นะ อะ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 อยู่ที่เดิมเหรอจ๊ะ ไม่ใช่เป็นญี่ปุ่น
เออ
เพื่อนเองหายไปไหน เพื่อนเองมันอยู่ไหน
โอ้ปืนพังอีก โอเคระเบิดเถอะ
เอื้อ
ทีมแปดโคตรกากไอ้เหี้ย
เพื่อจักรวรรดิรัส
ทีมแปดรถถังกังๆเลยสุด
เพื่อจักรวรรดิรัสเซีย
เฮ้ยแบบนี้ ระเบิดไม่ได้ด้วยอย่างนี้มันต้องเล่นจังหวะนี้แหละ
เครื่องบินเครื่องบินมัน
โอ้ระเบิดมาอยู่กี่ลูกวะเนี่ย เก้าลูกได้อยู่เหลือๆระเบิดผมตกแล้วมันจะทำงานทันทีเลยไหมเนาะถ้าทำงานทันทีผมก็เล็งได้
มัน มันแล้วแต่ที่เราเอามาอีกที เอ้ย
เอ๊ะ ยากจังเนาะเออเธอ
อ่า
มันมีเอเอป่ะฝั่งมัน Enemy Killing Assist ใครยิงให้ดูวะ
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ พังไปก่อน เรียบร้อยเลยโอ้โหสวยงาม
แป๊บแล้วกัน
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ไม่ได้ไกลเกินใกล้เกินหรอ
เรียบร้อย
อะไรอะไรอะไร
โอ้จะเจ๊งละ
โอเคโดนเห็นแล้วมาเอาดิ เอาโดนระเบิดโดนน็อกเร็วจัง
เฮ้ยริวหลังหลังหลังเขาตรงไอ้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  มี
ไอ้เหรอรถถังเหรอ
มีบีทีอืม bt7 ข้าศึก
หลังเห็นเนี่ยเหรอ
เออที่ไออยู่เนี่ยที่ไออยู่เนี่ยที่ไออยู่นี่เลย
ตรงไหนตรงเนี้ย
ไอเลยตรงที่ไออยู่นี่เลย
อ๋อ
คู่แฝดคู่แฝดไอคู่แฝดไอ มาไหมมาไหม
มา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 ไปหาทีแล้ว
เออโอ้ยยิงไม่ทันเอาเลยเลย เยี่ยม
ลองเครื่อง บินนะพี่
Fuel tank fuel tank fuel tank เอาเลยเลย
เรียบร้อย thank you
โอเค
หลอกล่อหลอกล่อโอเคโอเค
ซ่อมแป๊บนึง ซ่อมแป๊บนึง
เดี๋ยว cover เดี๋ยว cover ให้
เอ่อ
เรือตรงนั้นเรือตรงนี้ยิงปืนกลไปเด้อ ถอยถอยมาละ
โอ้ยเอ้ยแม่งยิงไม่ได้อ๋อ
โดนรถถังญี่ปุ่น
ตรงนี้
ไอ้
อาโกย
ในหมู่บ้านในหมู่บ้าน
ส่วนนี้โคตรแย่เลย เอ้
อาโกย
ยหมดละ
อะไรแล้วเดี๋ยวพี่จะแก้แค้นให้น้องเอง อาโกย ว้าย เอ้ยตรงตรงหินเดี๋ยวนานี้นานี้
อ่าน้องน้องมาได้ดูหมู่ไม่ทีน้องดูหมู่บ้าน
โอเคโอเคโอเค
จุดเกิด หมู่บ้านข้างจุดเกิด
เดี๋ยวบอส
What the hell?
เฮ้ยรถถังอะไรวะเนี่ย ไม่เคยไม่เคยพบไม่เคยเจอ เยี่ย พ่อชอย
โอ้ Independent Independent ของอังกฤษพรีเมียมอังกฤษ
เลอไม่เคยเห็นเลย
อ่า
รถถังพรีเมียมนะครับไม่น่าแปลก
ว้า อย่างน้อยการนี้ก็ยังเอากระสุนเจาะเกาะมาปะ ที่ว่าจะเจาะเข้าไม่เข้า
ชิตอะไรวะน่ะ
เรียบร้อย
สวย
มีคันมีคัน แพนเซอร์สองว้า
แล้วบันเซอร์สอง
นี่อ่ะ